มิชชี่บาชัวยี่กองหน้ามาดเท่ที่เชลซีส่งให้กับคริสตัลพาเลซยืมใช้งานติดต่อกันแล้วสองซีซั่นออกมายอมรับตามตรงแล้วว่าไม่เคยได้รับความเชื่อใจจากคนในระดับสโมสรเลยแม้แต่นิดเดียว ทุกครั้งที่ผมได้มาเข้าแคมป์เก็บตัวกับทีมชาติเบลเยียมมันเหมือนชีวิตได้สูดอากาศบริสุทธิ์อีกครั้งหายใจลึกได้อย่างเต็มปอด ผ่อนคลายสมองและร่างกายแบบที่ห่างหายไปนาน พวกคุณอาจไม่เคยรู้ว่าชีวิตของผมมันยากแค่ไหนเวลาเล่นให้กับระดับสโมสร ทุกอย่างแตกต่างกับตอนอยู่ทีมชาติแทบจะคนละขั้วทั้งบรรยากาศผู้คนโค้ชเพื่อนร่วมทีมระบบการทำงาน ทุกคนในทีมชาติเบลเยียมให้ความเคารพรักและเชื่อมั่นในศักยภาพของผมอย่างจริงใจ แต่เชื่อไหมผมกลับไม่เคยได้รับสิ่งเหล่านั้นเลยจากคริสตัลพาเลซแม้แต่นิดเดียว โรเบโต มาร์ติเนสกุนซือทีมชาติเบลเยียมเป็นโค้ชที่สามารถพูดคุยปรึกษาได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องฟุตบอลเรื่องส่วนตัวเรื่องทั่วๆไป เขาคือแรงบันดาลใจเดียวที่ทำให้ผมยอมทุ่มเทลุยงานหนักเวลากลับไปสโมสร เพราะหากตัวเองดูแย่โอกาสติดทีมชาติก็จะน้อยลงไปด้วยนั่นเอง เรียกได้ว่าปะทุเดือดนอกสนามกันเลยทีเดียวเมื่อมีรายงานว่าสี่ทีมดังยุโรปอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิงโตน้ำเงินครามเชลซีไอ้มะลายยูเวนตุสและราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ต่างจ้องเดินหน้าคว้าตัวจานลุจิโดนารุม่าผู้รักษาประตูอนาคตไกลจากปีศาจแดงดำมาร่วมเฝ้าเสาจากการรายงานของจานลูก้า ดิมาซิโอนักข่าวดังชาวอิตาลี เป็นที่เข้าใจกันว่าดอนนารุม่ายังคง say no ตอบปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่จากยอดทีมแห่งถิ่นซานซิโร่ที่เพิ่มจากหกล้านยูโรต่อปีเป็นเจ็ดล้านยูโรต่อปี พร้อมโบนัสอีกหนึ่งล้านยูโร นั่นทำให้สโมสรต้นสังกัดสั่งเบรกการขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไป แม้ว่าทางมือกาววัย ยี่สิบสอง ปีจะหมดสัญญากับทีมในช่วงกลางปีนี้ก็ตาม โดยลือกันว่าสาเหตุที่ทำให้ดอนนารุม่ายังไม่ต่อสัญญานั่นเป็นเพราะมิโนไลโอล่าบอกว่าเขาควรได้ค่าเหนื่อยถึง สิบสอง ล้านยูโรต่อปีในสัญญาฉบับใหม่ จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ปีศาจแดงดำมีโอกาสสูงที่จะเสียเจลูจิดอนนารุม่าออกจากทีมไปแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ โดยที่มีสี่สโมสรชั้นนำดังกล่าวอย่างแมนยูไนเต็ด เชลซี ยูเวนตุส เรอัลมาดริด ต่างรอที่จะคว้านักเตะไปเฝ้าเสาให้กับทีม เชลซี ทีมดังแห่งกรุงลอนดอนได้รับข่าวดี เมื่อได้เตียโกซิวาปากหลังตัวเก๋าและแทมมี่อับราฮัมกองหน้ากลับมาลงซ้อมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เซนเตอร์ชาวบราซิลไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมของทีมตั้งแต่ชนะสเปอร์ หนึ่งศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ สี่ มกราคม จากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า จากนั้นทีมก็เดินหน้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ไม่มีเจ้าตัวอยู่ในสนามก็ตาม ล่าสุดจากการซ้อมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซิวาสามารถกลับมาลงซ้อมได้อย่างเต็มรูปแบบ พร้อมกลับมาช่วยทีมอีกครั้งในช่วงสำคัญของฤดูกาล ผมมีความสุขที่ได้กลับมาทำในสิ่งที่รัก ขอพระเจ้าอวยพรกับการเริ่มต้นใหม่ของเรา ขณะเดียวกัน แทมมี่อับราฮัมที่เจ็บข้อเท้า และไม่ได้ช่วยทีมตั้งแต่ปลายกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็กลับมาซ้อมได้แล้วเช่นเดียวกัน สำหรับเชลซีจะลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก เปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในวันเสาร์นี้ โทมัส ทูเคิลผู้ได้รับการขนานนามว่าชอบปั้นดินให้เป็นดาว เตรียมมอบโอกาสให้กับลูกหม้อเชลซีอย่างคอนเนอร์ กัลเลเกอร์กองกลางหนุ่มในช่วงปรีซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะเชื่อมั่นในศักยภาพ หากภาพรวมเข้าตาก็พร้อมบรรจุใส่แผนงานในซีซั่นหน้า ไม่ต้องเล่ร่อนไปเล่นแบบยืมตัวอีก สิงห์บลูส่งมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปี ไปหาประสบการณ์ลงสนามที่เวสต์บรอมวิชแบบยืมตัว และก็ถูกส่งแข่งอย่างสม่ำเสมอ ยี่สิบสาม นัดในลีกกดไป สอง ประตู สอง แอสซิสต์ จนโดนเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ไปเตะชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรอบแบ่งกลุ่ม หากกองกลางที่มีสัญญาถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ถูกผลักดันขึ้นสู่ชุดใหญ่อีกราย ก็นับว่าเป็นลูกหม้อคนล่าสุดที่ถูกขัดเกลาแบบยืมตัวในระดับแชมเปี้ยนชิพ แล้วยกระดับฟอร์มขึ้นมา ต่อจากเมสันเมาท์ แทมมี่อับราฮัม หรือลิชวิลเลียม ผมตื่นเต้นมากที่จะได้เล่นในระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังจากกระโดดขึ้นจากระดับแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลก่อน ผมรักทุกๆนาทีบนลีกสูงสุด หวังว่าผมจะพัฒนาไปเรื่อยๆ อย่างฤดูกาลนี้ก็เป็นงานลำบากของเวสต์บรอมด้วย นั่นเพราะคุณภาพของสโมสรพรีเมียร์ลีก ร้ายกาจหากปิดสวิตช์ก็จะโดนลงโทษทันที คุณจึงต้องใส่ใจและมีสมาธิเป็นพิเศษ กาลาเกอร์เล่นได้ทุกตำแหน่งในฐานะกองกลาง แม้ทราบว่าการแข่งขันแย่งตำแหน่งที่เดอะบริดจ์จะดูเดือด แต่เจ้าตัวก็มองเป็นความท้าทายที่จะได้ชนกับเอ็นโกโลกองเต้ จอร์จินโญ่ มาเตโอโควาซิช หรือเมสันเมาท์ รอยคีน นักวิเคราะห์ ไอ ที วี แสดงความเห็นต่อเมสันเมาท์กองกลางทีมชาติอังกฤษ ว่าคือนักเตะคนสำคัญในขุมกำลังแดนกลาง เพราะเล่นได้ครบทุกมิติ ดังนั้นพวกที่จ้องวิจารณ์มิดฟิลด์รายนี้จึงตื้นเขินมาก เมาท์อาจไม่ใช่กองกลางที่หวือหวาจากสถิติผลงานจนโดนนักวิจารณ์หรือแฟนบอลกังขาในความสามารถ แต่ทว่ารอยคีนในฐานะอดีตมิดฟิลด์ชี้ให้เห็นภาพถึงความสำคัญของแข้งผู้ดีรายนี้ว่าสำคัญต่อมิติการเล่นของทีมมากแค่ไหน หากเป็นเด็กเส้นอย่างที่ใครนินทาคงไม่อยู่นั่งในระดับสโมสรตั้งแต่อดีตผู้จัดการทีมเชลซีแฟรงค์แลมพาร์ดมาจนถึงเฮดโค้ชโทมัสทูเคิลแน่ การที่จะทำให้ผู้จัดการทีมชอบคุณเป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่ต้องไปสนว่าคนนอกมันจะเห่าอะไรเพราะพวกนั้นมีแต่ความเห็นงี่เง่าเต็มไปหมด สิ่งสำคัญที่สุดผมคิดว่านักเตะรายนี้เป็นคนขับเคลื่อนทีมเขาดีพอกับผู้จัดการทีมทุกคนจนเหล่าบอสต้องบอกว่าฟังนะนายจะได้เป็นตัวจริงในชุดใช้งานของฉัน เมสันเมาส์เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นเขาต้องการเป็นกองกลางที่สมบูรณ์รอบด้านผมไม่เคยได้ยินเรื่องลบของเขาบนสนาม เขาเป็นเด็กหนุ่มนิสัยดีและระหว่างโดนส่งออกไปเล่นแบบยืมตัวกับดาร์บี้ก็ทราบว่าทำงานอย่างหนักนี่คือผู้เล่นที่น่าทึ่ง เอฟ เอ เปิดเผยรายละเอียดเรื่องค่าใช้จ่ายของแต่ละทีมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีก่อนจนถึงมกราคมที่ผ่านมาซึ่งในประเด็นค่าเอเย่นกับค่าคนกลางนั้นเชลซีเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกที่เสียเงินด้านนี้มากที่สุดตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซีเป็นสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกที่เสียค่าเอเย่นและค่าคนกลางมากที่สุดในช่วงกุมภาพันธ์ปีก่อนจนถึงเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยจำนวนเงินรวม สามสิบห้าล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสอง ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า ล้านบาท ตามการเปิดเผยของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ เอฟ เอ เปิดเผยตัวเลขดังกล่าวผ่านทางรายงานรายจ่ายประจำปีของแต่ละสโมสรโดยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเชลซีเซ็นสัญญากับแข้งหลายคนเช่นทิโมแวร์เนอร์ไคฮาเวิร์ดเบนชินเวลและเตียโกซิลวาซึ่งนั่นทำให้การเป็น ซึ่งนั่นก็ทำให้รายจ่ายค่าเอเย่นกับค่าคนกลางสูงลิบตามไปด้วย อันดับสองในชาร์ตนี่คือแมนซิตี้ที่เสียไป สามสิบล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยสิบห้า ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหก ล้านบาท ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามมาเป็นอันดับสามด้วยจำนวนเงิน ยี่สิบเก้าล้านแปดแสนหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ห้า ทีมในพรีเมียร์ลีกที่เสียค่าเอเย่นกับคนกลางเยอะที่สุดช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ถึงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันดับหนึ่ง เชลซี สามสิบห้าล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ อันดับสอง แมนซิตี้ สามสิบล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยสิบห้า ปอนด์ อันดับสาม แมนยูไนเต็ด ยี่สิบเก้าล้านแปดแสนหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ อันดับสี่ ลิเวอร์พูล ยี่สิบเอ็ดล้านหกแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ปอนด์ อันดับห้า สเปอร์ สิบหกล้านห้าแสนสองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปอนด์ อันดับหก อาร์เซนอล สิบหกล้านสี่แสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ปอนด์ และอันดับเก้า เลสเตอร์ สิบสองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสิบแปด ปอนด์